สวัสดีครับพี่น้องพบกันกับไอ้เขยเม็ก channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไอ้เขยกะ ตื่นแต่เช้ามาพี่น้องตัดหญ้างัวบ่ทันได้อยู่ครับฝนตกพี่น้องฝนตกลิ้นครับเดี๋ยวนี้ก็เลย มา เก็บขี้ออกขี้งัวแล้วก็เลยมาเสร็จทำความสะอาดงัวนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เสร็จงัวพี่น้อง เสร็จทำความสะอาดงัวครับ จอคิ้วกันมีแต่ตัวอย่างให้เสร็จได้พี่น้อง เสร็จคู่มือครับสร้างความคุ้นเคยกับพี่น้อง มานี่พายเสร็จให้ โอ้ยอันนี้ก็บนนี้อยากเทียอยากให้แต่พ่อเสร็จ มา ลบตัวกันตัวนี้ลบ ไปผลลูก ลบคอยเซตตัวนี้ แต่แม่นี่ก็อยากให้เซต นะครับเซตไปหัวของเคยมีทุกตัว จับได้บายได้พี่น้องนะครับจับได้ขอได้บายได้แบบนี้พี่น้อง เพราะว่าอย่างโยมเขาตลอดโยมเขาคู่มือเนาะพี่น้อง มานี่กำไรโอ้ย มากรุนดากมากหยอครับตัวนี้ มากหยอขนาด สาวงามเนี่ย เห็นพอไปเสร็จตัวอื่นบ่ได้เด้อยากให้มาเสร็จแต่เจ้าของ มาพอเสร็จให้เอื้อยก่อน นั่นไปเรียนกองพออีกแล้ว มากับไรมา เดี๋ยวเสร็จไม่ไงก่อนเดี๋ยวไม่ไงแล้วสิเครียด เบิ้ง พอเสร็จให้เบิ้ง ไม่ไงแล้วสิเครียดครับเสร็จแต่ลูกๆหลานๆไหนไม่ไงบ่เสร็จแล้วสิว่าเนาะ ว่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยากให้เช็ดคือกันได้พี่น้องอยากให้เอาใจใส่ อยากให้เด่นน้ำอยากให้หยอก อยากให้จับให้บายครับงัวครับจับดูดูบายดูดูนี่ก็คุ้นเองพี่น้อง ใหม่ๆเอามาอันนี้ไม่ใช่เอามาใหม่ๆเนี่ยโอ้ยดูดูพี่น้องนะเด่นกล้องพออีกแล้ว เด่นกล้องพออีกแล้ว สาวน้อยขี้ดื้อนี่ อันนี้มาอยู่นะใหม่ๆดูพี่น้องแนนส้นแนนต่ำแต่ว่าคู่มือนี่บ่มีแล้วครับ อ่ะมา พอที่เช็ดให้ ไปเช็ดตัวอื่นกับบ่ได้ อยากให้เช็ดเจ้าของ อย่าดุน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  นั่นครับไปเช็ดตัวอื่นก็เป็นแนวนี้แหละครับ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับลาไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ